พี่ชายของผม เป็นโรคประหลาดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราฟังดูประหลาดอย่างไรนะจ๊ะ ที่หมอเองก็หาสาเหตุไม่พบ แต่ก็ได้แต่สันนิษฐานว่าแพ้ยา คือ มีผิวหนังไหม้ไปทั้งตัวเหมือนโดนไฟคลอก มีแผลลามเข้าไปในปากจนเยื่อบุช่องปากเปื่อยยุ่ย ดวงตาอักเสบแฉะมองอะไรก็พร่ามัวไปหมด มีน้ำเหลืองไหลออกทางจมูก พี่ชายของผมทรมานมากจนคิดว่าอย่างไรเขาก็คงไม่รอด ตอนนั้นพี่น้องทุกคนจึงแนะนำให้เขาทำบุญถวายผ้าไตร และทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวภายใน ในช่วง ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าสี่แปด ที่ผ่านมานี้ เราคิดกันว่าไม่มีอะไรช่วยได้แล้วในตอนนี้นอกจากบุญ พี่ชายจึงยอมทำทุกอย่างทั้งๆที่แอนตี้วัด โดยได้ร่วมบุญสร้างพระจารึกชื่อของตัวเอง แต่ทำเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเท่านั้น ทำเพราะกลัวตาย เผื่อเหนียวว่าเอาไว้ก่อน ยังไม่เข้าใจในบุญ แต่ก็ทำเผื่อเหนียวเอาไว้ ส่วนที่เหลือพี่น้องก็ช่วยกันออกเงินทำบุญให้ ซึ่งก็ยังสร้างไม่เต็มองค์อยู่ดีแล้วครับ แต่ขนาดยังสร้างไม่เต็มองค์ พี่ชายกลับมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆอย่างอัศจรรย์ ภายในห้าวัน จนกระทั่งแผลแห้งและออกจากโรงพยาบาลได้ แต่ก็ยังต้องคอยหยอดน้ำตาเทียมเพื่อช่วยในการมองเห็น ความรู้สึกของพี่ชายตอนนี้ เขารู้สึกลึกๆว่าเป็นเพราะบุญที่ทำให้ตัวเขาน่ะ รอดชีวิตขึ้นมาได้ ทั้งๆที่ยังไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับวัดมากนัก และก็ให้สัญญาว่าจะมาวัด แต่จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ยอมมาเลยครับ น้องสาวของผมทำธุรกิจรีสอร์ทมีปัญหาขาดทุนย่อยยับ เกิดภาวะหนี้สินมากมายถึงขั้นทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรง และรู้สึกว่าสามีนั้นไม่เคยเข้าใจอะไรเลย เป็นที่ปรึกษาอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง หนำซ้ำหนำซ้ำยังดื่มแต่เหล้า ทำให้เธอรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนอยู่ตัวคนเดียว หาที่พึ่งที่ไหนก็ไม่ได้เลย หันไปทางไหนก็ไม่มีใคร เธอได้แต่ร้องไห้ หลบเข้าห้องพระ จมอยู่กับกองทุกข์ คิดสับสนวนไปเวียนมา ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม เธอรู้สึกมืดมนหาทางออกไม่ได้ เลยคิดไปชดว่า เราคงจะต้องตายมั้ง พ่อบ้านเขาถึงจะยอมเข้าใจ ในเมื่อ ไม่มีใครเป็นที่ปรึกษาได้ เราไปอยู่กับแม่เราดีกว่า แม่ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย แต่ว่าแม่เราน่ะตายไปนานแล้ว เธอไปคว้ามีดปอกผลไม้ แทงลงที่ท้อง เพื่อจะได้ไปอยู่กับแม่อย่างสมใจ เลือดก็ได้ไหลทะลักนองออกมาอย่างไม่หยุด เธอเอามือกุมมีดในสภาพที่ร่างกายแข็งเกร็งไปทั้งตัว เธอหน้ามืดเพราะเลือดออกมาก แล้วก็ตกในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น จากนั้นก็หมดสติลงไปในที่สุด เวลาผ่านไปจนถึงเวลากินข้าว สามีเห็นเธอยังไม่ออกมา จึงเข้าไปตาม ทุกทีเราเคยกินด้วยกัน ถึงเราจะอย่างไรก็ตามเราก็กินข้าวด้วยกัน เห็นเข้าก็เลยรีบนำเธอ ส่งโรงพยาบาลทันที เธอถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดอย่างด่วนที่สุด หมอทำการวางยาสลบบล็อกหลัง แล้วก็ค่อยๆดึงมีดออก หวาดเสียว เธอตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มาก ตอนนั้นเธอสลึมสลือ แต่ก็ยังรู้ตัวอยู่นิดๆคือยังไม่ตาย รู้ตัวนิดๆทันใดนั้นเองเธอได้เห็นภาพองค์พระนั่งขัดสมาธิสีทองแวบขึ้นมา ทำให้เธอได้สติฉุกคิดต่อว่า เรา ไม่อยากตายแล้วล่ะ หมดอารมณ์แล้ว เรานี่ไม่น่าฆ่าตัวตายเลย เพราะเรายังไม่ได้ทำบุญใหญ่ๆอะไรเลยในชีวิต เห็นพระมาแล้วเกิดได้ความคิดอย่างนี้ขึ้นมา และหากเรารอดในครั้งนี้นี่นะถ้าเราไม่ตายเราจะไปสร้างพระ และถ้าบุญมีจริงขอให้ได้สร้างองค์พระสีทองแบบเนี้ยแบบที่เห็นตอนเนี้ย จากนั้นเธอก็สลบและหมดสติโดยไม่รู้ตัวไปอีก จนกระทั่งหมอผ่าตัดเย็บแผลเสร็จ จึงได้พักรักษาตัวจนกระทั่งหาย รอดตายได้ออกจากโรงพยาบาลมาใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากนั้นเธอก็ตระเวนไปสร้างพระตามวัดต่างๆสิบกว่าวัด จนกระทั่งทราบข่าวการสร้างพระธรรมกายประจำตัวนั่นก่อนก่อนทราบข่าวนะ จึงทำให้เธอได้มาสร้าง พระธรรมกายประจำตัวและเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังนับตั้งแต่ บัดนั้นเป็นต้นมา ส่วนตัวผมเองก่อนนั้นก็เป็นคนแอนตี้วัดมาก เป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้านเท่านั้น ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นผมดื่มแต่เหล้า เที่ยวกลางคืนตามประสาผู้ชาย จนกระทั่งได้มีภรรยาคนแรก แต่สุดท้ายเราก็เลิกกัน ตัวผมเองต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูลูกทั้งสองคน เป็นหญิงหนึ่งคน ปัจจุบันอายุสิบเก้าปี ชายหนึ่งคน ปัจจุบันอายุได้ยี่สิบปี ห่างกันปีหนึ่ง ลูกทั้งสองคนเป็นเด็กเกเรมีปัญหา ทุกวันนี้ผมและลูกต้องแยกกันอยู่ เพราะเขาทั้งสองขอแยกไปอยู่กันเอง ยังทำซ้ำลูกสาวคนที่สองน่ะที่อายุสิบเก้าปีก็ตั้งท้องกับผู้ชาย แล้วก็เลิกกัน แล้วก็เอาลูกมาให้ผมเลี้ยงอีก แทนตัว ปัจจุบันผมอยู่กินกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผมรู้สึกว่าอยู่กับเธอได้นานกว่าทุกๆคน ทั้งๆในชีวิตผมน่ะ จะอยู่กับผู้หญิงแต่ละคนได้ไม่นานนัก แต่เธอคนนี้ผมรู้สึกว่าเธอคือ คู่บุญคู่บารมี เพราะตั้งแต่เจอเธอน่ะผมก็ได้เข้าวัดพระธรรมกายพร้อมกัน ชวนกันทำแต่บุญมาตลอด แล้วก็มีลูกชายด้วยกันอีกหนึ่งคน ตอนนี้อายุได้สิบขวบแล้วครับ ปัจจุบันผมทำอาชีพทนายความ ก่อนหน้านี้เป็นทนายความตกอันอับคนหนึ่ง ต่อมาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เข้าวัด เพราะเห็นปาฏิหาริย์อัศจรรย์ตะวันแก้ว ทำให้ผมอยากสร้างพระมาก อยากสร้างสุดๆ แต่บอจี้ครับผม ผมยังทำตามหลักวิชาในการนั่งสมาธิทุกวัน อธิษฐานจิตไม่เคยขาดเลย ใจผมจดจ่อตลอดว่าอยากสร้างพระ สร้างพระ สร้างพระ ว่างตอนไหนก็นั่งสมาธิทันที จนกระทั่งผ่านไปประมาณสองสัปดาห์ อยู่ๆก็มีฝรั่ง มาจ้างทำคดีหนึ่งแสนบาท ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก จึงได้สร้างพระแกนกลางถึงสามองค์ สมใจ หลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจเลิกเหล้า เลิกเที่ยวกลางคืน เลิกอบายมุขทั้งหมด ทุกวันนี้ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แม่ของผม มีชีวิตที่ลำบากมาก ตรากตรำขายของตามตลาดทุกอย่าง ส่วนพ่อก็มีภรรยาน้อยสูบบุหรี่จัด แถมยังตบตีซ้อมแม่เป็นประจำ โดยเฉพาะหลังจากเสียพนันมา ซึ่งลูกๆก็ไม่มีใคร กล้าเข้าไปห้าม เพราะกลัวโดนลูกหลงไปด้วย ทำได้ดีที่สุดก็คือดูแม่ร้องไห้ และพวกเราก็ร้องไห้ตามแม่ไปด้วย บางครั้งพ่อเอาเงินไปเล่นพนันจนหมด ทั้งครอบครัวไม่มีเงินเลย ต้องพากินข้าวกับน้ำปลา แม่เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมาก จนกระทั่งวันสุดท้ายแม่ป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานในวัยหกสิบสองปี ทุกวันนี้พ่อของผมป่วยด้วยเส้นโลหิตในสมองแตก ต้องเดินขากระเพลก ผมพยายามแนะนำเส้นทางบุญให้กับพ่อเพราะไม่อยากให้ท่านไปตกนรก ด้วยกรรมจากการเล่นพนัน เล่นมวยตู้และทำให้แม่ช้ำใจ ซึ่งปัจจุบันนี้พ่อก็ดีขึ้นมากแล้วครับ ยอมมาวัดธรรมกายยอมทำบุญ เข้าใจเรื่องบุญมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก คำถาม บุพกรรมใดทำให้พี่ชายผิวหนังไหม้ และบุญใดที่ทำให้เขาหาย ใช่บุญจากการสร้างองค์พระ หรือไม่ครับ เคยได้ยินว่าหากเป็นโรคผิวหนัง ต้องทำความสะอาดหอฉันถึงทำให้ผิวดี แต่ระหว่างบุญทำความสะอาดหอฉันกับบุญสร้างพระ จะส่งผลในการหายต่างกันอย่างไรครับ เข้าใจถามเนอะ หากพี่ชายสร้างพระไม่เต็มองค์ มาถึงคราวบุญส่งผลสมบัติจะเกิดขึ้นอย่างไรครับ และในกรณีที่ตั้งเป้าในการทำบุญแต่ทำได้ไม่ถึงเป้าทั้งๆที่พยายามสุดกำลังแล้ว สมบัติที่เกิดขึ้นจะมีเงื่อนไขอย่างไร และจะเป็นบาปไหม ในกรณีที่ทำไม่ถึงเป้า ควรแก้ไขอย่างไรครับ พี่ชายสัญญาว่าจะมาวัดแต่ยังไม่มาจะบาปไหมครับ ผมควรทำอย่างไรเขามาวัด ในกรณีที่คนมีทุกข์ถึงอยากจะมาวัด แต่ตอนมีสุขไม่อยากมาวัด จะมีวิธีการทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้คนประเภทนี้มาวัดได้อย่างไรครับ บุพกรรมใดจะทำให้น้องสาวมีปัญหาหนี้สิน คิดฆ่าตัวตายแต่ไม่ตาย และกรรมนี้จะมีผลในชาติหน้าอย่างไร ทำไมน้องสาวถึงเห็นภาพองค์พระสีทองขณะเข้าห้องผ่าตัด แล้วที่เธอรอดมาได้เป็นเพราะการตั้งใจว่าจะทำบุญสร้างพระหรือเปล่า หากเธอไม่คิดจะทำบุญตอนนั้นจะรอดไหมครับ เธอควรทำอย่างไรให้มีชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ บุพกรรมใดทำให้ผมแอนตี้วัดในตอนแรกและมีชีวิตในวัยรุ่นเป็นหนุ่มเสเพล จนต้องเลิกกับภรรยาคนแรก ชาติหน้าจะต้องมาเจอกันอีกหรือเปล่า ถ้าเจอแล้วจะเป็นอย่างไร ผมต้องแก้ไขอย่างไร และทำไมผมถึงรักภรรยาคนปัจจุบันและอยู่กับเขาได้นานกว่าทุกคน บุพกรรมใดผมถึงมีลูกเกเร เพราะเขาทั้งสองมีเวรกรรมอะไรกับผมมาหรือไม่ และผมควรจะแก้ไขอย่างไร เขาทั้งสองเคยทำบุญกับหมู่คณะมาไหมครับเพราะผมอยากชวนพวกเขามาสู่เส้นทางนี้ บุพกรรมใดที่ผมต้องมาเลี้ยงลูกของลูกสาวคนที่สองและหลานคนนี้ เคยเป็นอะไรกับผมมาในอดีตชาติหรือเปล่าครับ เพราะผมก็รักหลานคนนี้ กรรมใดทำให้พ่อแม่ทิ้งเขา ผมควรแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ ตอนผมบอดจี้แต่อธิษฐานได้สร้างพระและจู่ๆก็ได้เงินมาสร้างอย่างอัศจรรย์ทั้งสามองค์ เป็นเพราะเหตุอะไรครับ และในกรณีคนที่บอดจี้แบบผม จะใช้วิธีนั่งสมาธิอธิษฐานแบบผมจะสำเร็จทุกรายไหมครับ หากจะสำเร็จต้องประกอบไปด้วยเงื่อนไขและตัวแปรใดบ้างครับ อาชีพทนายที่ผมทำอยู่ดีไหมครับ บางครั้งผมรู้สึกว่าอาจจะทำให้ติดเศษกรรมได้ ผมและภรรยาอยากเปลี่ยนมาทำธุรกิจขายตรง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะ รุ่งหรือเปล่า ผมควรทำอาชีพอะไรดีที่ไม่สร้างกรรมใหม่และได้ รวยกว่านี้ครับ บุพกรรมใดที่ทำแม่ของผมเป็นโรคเบาหวานและต้องมาเจอคุณพ่อแบบนี้ เขาทั้งสองมีเวรกรรมต่อกันมาหรือไม่ แม่ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่อุทิศไหมเป็นอย่างไรและก็มีอะไรอยากฝากบอกใครบ้างครับ พอผมต้องทำบุญขนาดไหนถึงจะพ้นกรรมจากการพนันและกรรมอื่นๆ จนถึงได้ไปดุสิตบุรีครับ และผมควรจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้พ่อโดยวิธีการใดบ้าง ผมภรรยาลูกชายคุณสะท้อนและน้องสาว เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใดมีหน้าที่อะไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ
ี
พี่ชายเป็นโรคผิวหนังไหม้เหมือนโดนไฟคลอกเพราะกำเนิดดีชอบทำอาหารประเภทเปิดพิสดาร มักจะนำสัตว์เป็นๆมาปิ้งมาเผาเพื่อความอร่อยเช่นปลาไหลเป็นๆมาโยนใส่ในหม้อน้ำเดือดและปิดฝาคล้ายๆต้มเปรต ทำดังนี้เป็นประจำละจ้า กับกรรมที่เคยดื่มสุราจนเมาเพราะผิดหวังในชีวิต เมื่อเมาได้ที่แล้วก็คิดจุดไฟเผาตัวเองและบ้านโดยการเอาน้ำมัน ราดตัวแล้วจุดไฟ แต่บุญเก่าตามมาส่งผล จึงทำให้ชาตินั้นมีคนมาช่วยเอาไว้ดังนั้นจึงไม่ตายดังที่ต้องการแต่ก็ผิวหนังถูกไฟ ลวกถลอกปอกเปิก กรรมทั้งสองนำมารวมส่งผลในชาตินี้ จึงมีอาการดังกล่าว แต่ที่หายได้เพราะวิบากกรรมเบาบางลงแล้ว และบุญสร้างพระในปัจจุบันก็ได้ตามมาส่งผลตัดรอนวิบากกรรมจึงทำให้ทุเลาขึ้น ไม่ถึงแก่เสียชีวิตจ้า เรื่องโรคผิวหนังนั้นที่หายเพราะทำความสะอาดหอฉันก็มี หรือหายเพราะสร้างองค์พระก็มี บุญทั้งสองสามารถช่วยได้ทั้งคู่แหละจ้า คือพอหนักเป็นเบาหรือเบาก็ให้หาย ควรนำทั้งสองอย่างคู่กันไปก็จะยิ่งดีขึ้น หากพี่ชายสร้างพระไม่เต็มองค์ เวลาสมบัติเกิดขึ้นก็จะไม่เต็มที่ดังที่คาดหวัง ในกรณีที่ตั้งเป้าหมายแต่ทำไปยังไม่ถึงเป้าแต่ก็ทำอย่างสุดกำลัง จะส่งผลให้เวลาสมบัติเกิดก็จะเกิดเต็มที่แต่ถ้าถึงเป้าด้วยก็จะยิ่ง ทับทวีขึ้นไป ไม่เป็นบาปกรรมอะไรหรอกเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราตั้งเป้านั้นเป็นอธิษฐานบารมี แต่วันใดวันหนึ่งเราทำได้ถึงเป้าก็จะเป็นสัจจะบารมีจ้า พี่ชายสัญญาว่าจะมาวัดแต่ไม่มาก็ไม่ได้เป็นบาปกรรมอะไร เป็นแต่เพียงได้ชื่อว่าดำรงชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ซึ่งบาปกรรมเก่าอาจจะตามมาส่งผลเพราะไม่ได้เข้าวัดสร้างบุญใหม่ ในกรณีคนมีทุกข์ถึงอยากมาวัด แต่เวลามีสุขก็ไม่อยากมา ลูกก็ต้องพยายามทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อไป โดยแนะนำให้เขารู้ว่าที่เขามีความสุขในปัจจุบันเพราะบุญเก่ากำลังส่งผลซึ่งบุญหมดบุญเก่า ไปทุกวันเพราะใช้ไปทุกวันถ้าไม่สร้างบุญใหม่เพิ่มขึ้นจ้า อีกประการหนึ่งเรายังจะต้องมีสิ่งที่ ต้องเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตอีก การที่เราคบบัณฑิตนักปราชญ์จะทำให้เราเข้าใจชีวิตดีขึ้นแล้วก็จะได้ดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยความไม่ประมาท น้องสาวมีปัญหาหนี้สินคิดฆ่าตัวตายแต่ไม่ตายเพราะ กำลังทานบารมีในอดีตหย่อนไม่เพียงพอที่จะทานสิ่งที่ตัวกำลังทำอยู่ จึงทำให้มีหนี้สิน แต่ที่คิดหาทางออกในการฆ่าตัวตาย เพราะวิบากกรรมเคยพูดจาตัดรอนกำลังใจคนที่เขากำลังมีปัญหา และทับถมจนเขาหมดกำลังใจและคิดฆ่าตัวตายซึ่งก็เป็นน้องสาวของตัวตนเองในชาตินั่นแหละจ้ะ แต่ไม่ตายเพราะชาตินั้นเมื่อน้องสาวแทงตัวตาย ตัวในฐานะพี่สาวก็ไปช่วยน้องสาวทัน เหมือนตัวเองในชาตินี้ ถ้าปล่อยไว้โดยไม่เปลี่ยนนิสัยนี้ก็จะทำให้มีนิสัย หาทางแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายติดตัวไปในภพเบื้องหน้า ต้องแก้ไขขันธสันดานซะ ต้องทำบุญทั้งบุญและอธิษฐานว่าอย่าให้ตัวเองมีความคิดเช่นนี้อีกเลย บุญเก่าที่เคยทำไว้กับหมู่คณะ ทำให้พระทำให้เห็นพระสีทองตอนอยู่ในห้องผ่าตัด และเป็นจุดพลิกผันในชีวิตได้กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีก เห็นไหมจ๊ะว่า ทุกอย่างมีเหตุนั้น เรื่องนี้มีเหตุ หากไปทำบุญตอนนั้น ชีวิตก็ยังจะรอด เพราะกรรมบางลงไปแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยหรือไม่เพราะวิบากกรรมอื่นยังมีอีก เมื่อได้สร้างองค์พระซึ่งเป็นบุญใหม่ ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมเก่า แล้วก็มาต่ออายุไขให้ปลอดภัยจริงๆจะให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นนั้นก็ต้องเอาบุญเป็นที่ตั้งและต้องอดทนไม่สร้างกรรมใหม่ แต่สั่งสมบุญใหม่ทุกบุญให้มากๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะดีขึ้น กรรมคบคนบางลูกในอดีตตามมาส่งผล จนทำให้ชาติให้ชีวิตชาตินี้ชีวิตในวัยรุ่นเสเพล เพราะมีเชื้อผ่านติดตัวมา แล้วต้องเลิกกับภรรยาคนแรก วงจรในวัฏสงสารก็อาจจะทำให้โคจรมาเจอกันได้ในชาติใดชาติหนึ่งจ้า หากเจอกันถ้าบุญ ของลูกหย่อนในชาตินั้น ก็จะทำให้ลูกเจอดังที่ทำกับเธอเอาไว้ จะแก้ไขลูกก็ต้องเร่งสร้างบุญให้มากและอธิษฐานจิตให้พ้นจาก วิบากกรรมนี้ไป กับภรรยาคนปัจจุบันที่ลูกรักเธอและอยู่ได้นานกว่าคนอื่น เพราะเคยสร้างบุญร่วมกันมามากกว่าคนอื่น มา ที่ลูกมีลูกเกเรเพราะตัวเองตัวลูกเองก็เกเร จึงทำให้ไม่มีโอกาสใกล้ชิดเพื่อดูแลอบรมสั่งสอนและความอบอุ่นกับลูกทั้งสองไม่ได้มีเวรกรรมอะไรกันมา คือเชื้อพันธุ์เก่าของลูกติดตัวมาพอเกเรก็ เลยไม่ได้ใกล้ชิดและให้ความอบอุ่น อบรมสั่งสอนกับลูกทั้งสอง ถ้ามีโอกาสลูกควรจะให้เวลาเขามากขึ้นก็จะค่อยๆดีขึ้น เมื่อลูกได้อบรมสั่งสอนเขาหรือแนะนำให้เขาคบเพื่อนดีๆลูกทั้งสองคนก็มีสายบุญ อีกทั้งลูกทั้งสองคนก็มีสายบุญอยู่กับหมู่คณะบ้างแล้ว มีอยู่บ้างให้ค่อยๆ ชักชวนมาจ้า ที่ลูกต้องมาเลี้ยงลูกของลูกสาวคนที่สอง เพราะวิบากกรรมเจ้าชู้ของลูกทั้งในอดีตและปัจจุบันนั่นแหละ หลานชายคนนี้เคยเป็นลูกสาวของลูกในอดีต จึงรู้สึกรักเขามาก ให้เลี้ยงดูเขาให้ดีโดยความรักความใกล้ชิดความอบอุ่น ทดแทนการที่ขาดการให้ในสิ่งเหล่านี้แก่ลูกของตัว พ่อแม่ทิ้งเขาเพราะเศษกรรมการมีเจ้าชู้ในอดีตของหลานชายคนนี้แหละจ้า ตอนลูกอยากสร้างพระแต่ไม่มีเงิน เมื่ออธิษฐานอย่างแรงกล้าก็ได้เงินมาอย่างอัศจรรย์ เพราะมีทานบารมีในอดีตอยู่บ้างตามมาส่งผล บวกความตั้งใจจริงที่จะสร้างพระให้ได้ในปัจจุบัน การที่ใครจะอธิษฐานให้สมปรารถนาได้เหมือนลูก ก็จะต้องมีทานบารมีในอดีตมาเป็นหลักก่อน ถ้ามีทานบารมีในอดีตมากการอธิษฐานในปัจจุบันก็ไม่ยาก อาชีพทนายความก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ขอให้ทำไปอย่างสุจริตตรงไปตรงมา อย่าไปทำให้คนผิดเป็นถูกหรือถูกเป็นผิดถ้าทำได้ดังดังนี้ได้ก็ทำต่อไป ถ้าทำไม่ได้ก็ให้ระลึกนึกถึงบุญ มันทำบุญเยอะๆแล้วอธิษฐานจิตว่า สัมมาอาชีวะอะไรที่จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองก็ขอให้ได้ทำอาชีพนั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญเป็นหลักอย่าไปกังวลใจเลยจ้า ทำใจใสๆเดี๋ยวสมบัติใหญ่ก็จะไหลมาเทมา แม่เป็นโรคเบาหวานเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขายทั้งอดีตและปัจจุบัน พ่อก็คือภาพของแม่ในอดีตจึงทำให้แม่ต้องมาเจอสามีเช่นนี้ ก็เป็นกรรมเก่าของแม่เป็นกรรมใหม่ของพ่อ แม่ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวดาชั้นธรรมดาแต่ตอนนี้ดีขึ้น เพราะบุญที่ลูกอุทิศให้มีความเป็นอยู่ไม่ลำบากหรือทุกข์ใจเหมือนสมัยเป็นมนุษย์ ให้ สบายใจได้ พ่อจะต้องหักดิบเลิกอบายมุขทุกอย่างอย่างจริงจัง และทุ่มเททำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่ก็จะผ่อนหนักเป็นเบา ส่วนจะได้ไปดุสิตบุรีหรือไม่ก็แล้วแต่พ่อจะสั่งสมบุญไปถึงจุดนั้นหรือไม่ ลูกต้องทำอย่างนี้อย่างที่กำลังทำอยู่นั่นแหละให้สม่ำเสมอที่ ท่านก็จะได้เข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษมากขึ้น ลูกภรรยาลูกชายคนสุดท้องและน้องสาว ต่างเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงซึ่งบางครั้งก็เต็มกำลัง บางครั้งก็ตามอารมณ์ดังนั้นชีวิตจึงขึ้นขึ้นลงลง เมื่อมาเจอกันชาตินี้แล้วให้ตั้งใจให้แน่วแน่ สั่งสมบุญอย่างเต็มกำลังและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า